สวัสดีครับผม เอฟ ซี รถไถฟอร์ดครับพี่น้องมา เดี๋ยวคลิปนี้เขาก็ <coughs> สิพามาเบิ่งรถไถฟอร์ดครับผม เอ่อ หลังจากเปลี่ยน สลักใต้คางหมูใหม่ครับผม เดี๋ยวสิให้เพิ่นผู้ใบเพิ่นมาทดลองเบิ่งมื้อนี้ เดี๋ยวสิให้อาจารย์ใบเฮาเพิ่น มาทดลองครับผม หลังจากเปลี่ยน สลักใต้คางหมูใหม่ครับผมนี่โอ้ เจาะน็อตยึดอย่างดีเลยครับผมมึงที่ล่ะ เออเขาทาแห้งว่ะพี่น้องนี่มึงที่ล่ะ โอ้ โอ้แบบดีเลยครับบาดนี้แน่น อ่าระบบล้อหน้าเพิ่นนี่ก็สิแน่นกว่าเก่าเด้อครับผม ระบบล้อหน้าก็สิแน่นกว่าเก่า เพราะว่า ไปเปลี่ยนสลักใหม่นี่มันก็สิ พวก บูทหรือว่าสลักก็สิแน่นขึ้นครับผมนี่ โอ้ มันก็ไถมวนปานหยังแล้วอาจารย์ใบเฮามื้อนี้ ไถมวนแล้วครับผมมื้อนี้ โอ้ โอ้สุดยอดอยู่เด้อครับมื้อนี้ ผลงาน ถือว่า อาจารย์ใหม่เฮานี่ โอ้ ดูแลได้ ได้ดีได้ดีดีครับผม เขาท่าแห้งว่ะ เออ เออยังอีกเนาะบัดนี้เนาะ เออ โอ้อันนึงบ่ เปลี่ยนใหม่บ่โอ้ เพิ่นว่า โอ้ ผานเพิ่น โอ้เออ โอ้ เอา สาธิตอีหยังนี่เนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย นั่น โอ้เขาท่าแห้งว่ะครับ เดี๋ยวสิให้เพิ่นผู้ใบเพิ่นเออ
เราว่าเย็นห่างเราลองแตงโมตัวนี้เย็นห่างแห้งเราว่า
อี
มัน มันเสียพื้นที่เราว่า
โอ้
เอาหุ่นเอาหยาก็ง่ายแล้วว่า
โอ้
เออ เราว่าบ่ต้องไปใส่รถไถนามัน มันหอนแดดเอาอันนี้เลยเราว่า
อืม บาโถ ทั่ว เพิ่นสาธิตอย่างคัก ว้าย
เอานี่เด้อไถไปนี่เด้อเอาไถไปนี่เด้อวางหาดน้ำเด้อวางหาดน้ำ เออเปิดไปก่อนเปิดไป
เออ
ออกไปพอได้อันเดียวมันก้อนเสือกอืมเนี่ย
ต้องให้เพิ่นเฮ็ดเองครับพี่น้อง โอ
นะ
้
เฮ็ดกับสร้างแต่ผู้ใบเพิ่นแห้งหลายสร้างเด็กเข้าโรงพยาบาลเลยมื้อนั้น
เป็นไงหลังคาเพิ่นเฮ็ดให้แล้วแม่นบ่นี่
เออเฮ็ดให้เมื่อวานเฮ็ดใหม่จอใหม่เพิ่นละเฮ็ดเรียบร้อย
เอ้ย
เช็คระบบทุกอย่างเรียบร้อย เสียงนิ่ม เหลือแต่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ว้าย เออเออ ไปเลยลุยเลยเฮา โอ้ระบบหางระบบใบใบบงใบมีดขึ้นนิ่มครับผม ขึ้นนิ่มหลาย
นี่ขนาดผมโม่เหนื่อยยังงามเลย
เอ้ย นี่เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งผลงานครับผมหลังจากเปลี่ยนสลักใต้คางหมูใหม่ครับผม ระบบคาด ระบบคาดนี่ก็ตั้งใหม่นะครับผม ระบบคาดนี่ก็ตั้งใหม่เปลี่ยน
อันเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใหญ่นายฝากในเด้อว่า
ครับ
ระบบอันสลักคางหมูนี่สำคัญเด้อ มันสิเฮ็ดให้ผาหนาโยน
อืม
นี่เปลี่ยนสลักคางหมูใหม่แจ่มเลย
เปลี่ยนใหม่ทั้งตั้งระบบระบบคาดก็ตั้งใหม่เบิดเลยครับนี่
แน่นแล้วก็บูทของแขนไอ้
ตั้งใหม่เบิดเลย
ใบมีดนี่ เปลี่ยนใหม่
เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดใหม่เบิดเลยครับผม
แม่น
ว้ายเป็นไงเนาะ
ปล่อยเพิ่นเป็นหน้าที่เพิ่นแล้วข่อยบ่จับนำได้
โอ้
เพิ่นแห้งแล้วเว้ย
โอ้ เออ มันต้องจังซี่ตัว เออ โอ้ยของแท้อีหลีว่ะครับ นี่ครับ ระบบขาดกระตั้งไม้นะครับผมนี่ ใส่สปริงแบบปรับได้เลยครับผม โอเคเลย เออแม่น มันต้องแบบนี้ตัวเออโอเคเลยบาดนี้ เอออุ้ยเนียนกว่าเก่าหลายครับผมเออ เออ โอ้ย เออแมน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 ความเล่าล่ะบางหันแล้วว่าใส่ยุ่นปวดขาครับพี่น้องเลย บาดนี้เราตั้งไม้ไว้เลย เออเออ ปวด โอ้ขาดเนี่ยก็เก่าหลาย เออ ระบบขาดก็ตั้งดีกว่าเก่าหลายเนาะ
แมนแมนแมน
โอ้ ดีกว่าเก่าหลายครับพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวจะพาพี่น้องไป ติดตามชมเบิ่งอาจารย์ใบเฮามานี่ หลังจากเฮ็ดมาใหม่ๆนี่โอ้ย ผมก็ว่ามัน สุดยอดอยู่แล้วครับผมนี่ ระบบการไถหรือว่าการเหยียบคงเหยียบคาดสิกับไอ้จวดเลยแล้วครับนี่ จวดเลยนี่ โอ้พี่น้องเลย โอ้โห ไถบ้างขาดเลยนะครับผมเนี่ย สีร่มแตงโมครับผมเนี่ย โอ้ย ไงกลุ่มเลยวะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย โอ้ ปาด โอ้ย อู้ ไงกลุ่มทีมเลยวะครับพี่น้องเอ้ย โอ้ ขี้ดินกำลังงามครับผมทำนี่ เอาเดี๋ยว <coughs> ไปได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ หรือว่าใครได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ